มามืดๆอีกแล้วครับ ตี 5:45 ช่วงนี้มันจะ น้ำลงกลางคืนนะขึ้นเช้าขึ้นวันแต่ว่า ช่วงจะ15 ค่ำ ช่วงลอยกระทงน้ำจะขึ้นน้ำมันคือปกติน้ำมันเยอะแล้วช่วงลอยกระทงแล้วก็ จะขึ้นสูงด้วยกว่าปกติก็ประมาณนี้ครับ ไปดูกันไปดูกัน ถึงหาดแล้วแป๊บนึง นะครับโอ้โหถึงงานไหม ตอนนี้ยังพอมีหาดอยู่นะเห็นไหม แต่เมื่อคืนนี้แบบว่าเมื่อเช้าเมื่อกลางวันนี้แบบขึ้นมาเยอะมาก นะครับผม โอ้ชีวิตขาขึ้น อ่าวนวลนะครับ วันนี้เหลือสมาชิกแค่2 คน เพิ่งเอาไม้เซลฟี่ของ ดีใจมาใช้ครั้งแรกครับ โอ้มันได้ใกล้กันนะ ว้าว ถึงทางเข้าอ่าวทับทิมแล้วครับ
กินมาก่อน
ก็ด้วย นะครับวันนี้ผมวิ่ง2 คนครับ นี่ เล่นกันอย่างนี้เลยครับ โอ้ สะใจ
แต่เมื่อวานที่วิ่งไปด้านโน้นมันไกลกว่าทางนี้เยอะ
โอ้เหรอ
ใช่
เออมันเหมือนมันไปได้ไกลอีกไง ใช่ป่ะ
ทางนู้นเราไปแค่ ไม่เท่าไหร่เอง ตรงนี้มันถึงที่ชาวบ้านแล้ว
ไม่ไปครับ วันนี้เราวิ่งเรื่อยๆ เห็นทะเลแล้วครับ ชีวิตขาลง อยากไปถ่ายรูปกับพระอภัยมณี
ดูก่อนมันเดินได้
หอบจริงฮะเนี่ย ว้าว
อันนี้จะล้นเยอะหน่อย
เออ โอ้ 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 ว้าว ตรงนี้เป็นบีชคาเฟ่ครับ
ลงหาตัวนี้ก็มี
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากนะ ว่าจะลงเพราะว่า เห็นหาดก็พอแล้วนิดหน่อย แล้วมันนิดเดียวเองนะ มันไปได้ไกลปะล่ะ
ดูก่อน เดี๋ยวดูก่อน
ไปดูกัน ถ้าไปแล้วมาวิ่งขึ้นตรงนู้นได้ก็เอา ไปวิ่งหาดมันจะปลอดภัยกว่า
นิดเดียวอ่ะมันโดนหิน
ไปไปไป
ไม่มี
ไปหน่อยไปหน่อย อุ้ยพระ ไม่ใช่พระไผ่
ไอ้ตรงทั้งหัวโค้งไง ที่เราเลี้ยวรถมันเลี้ยวไปแล้ว
อ๋อ ไปขึ้นไปถ่ายกับนางเงือกหน่อย เห็นนางเงือกอยู่ลำไร ว้าว เห็นนางเงือกอยู่ลำไรครับ โอ้ โคตรดีอ่ะ
ทีนี้
ฮะ สาธุครับสาธุสาธุ ศาลเจ้าแม่ทับทิมครับกับพ่อปู่ดำ โอ้ยต้องตรงนี้ คือดีเดี๋ยวลงวิ่งลัดชายหาดไปเลย โหดีโห แม่เจ้า โห ดีงามมากเลยครับ เดินมาถ่ายรูปกับนางเงือกแล้วครับ โคตรดีอ่ะ ดีงามครับวันนี้ แค่มาตรงนี้ก็คุ้มแล้วครับ ไปลุยกันต่อครับ ไปครับ โคตรดี
นี่ลง
อ่ะ
โว้ย
ได้3 กิโลแล้ว Morning Morning ได้3โล แต่จะยืดให้ยาวที่สุดแล้วเนี่ย เอายาวเลยนะยาวสุด ไปนะมานิดหน่อย นี่ก็จะดูนิดนึงครับ โอ้โหโคตรดี
ปลาไม่ค่อยจะอยู่
โหตรงนี้มันเป็นรูนั่งนี่หว่า รูแบบเก้าอี้อ่ะ
ออกมา
คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยครับเช้า สาธุครับสาธุ ไปค่อยๆ ผมมีสารอีกอ๋อฮะนี่
รอใครอยู่นู่น
ไปครับขากลับแล้วครับผม มีความย้อนแสง แบตไม่หมดเราจะไม่กลับ เพราะว่าเมมไม่เต็มก่อนแน่นอนครับเมมถ่ายได้อีก3 ชั่วโมง เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนู้นเลยไหม ขึ้นไปแล้วก็ยาวไปนู่นเลย
ป่ะ
ลงถนนครับ ว้าวไปแล้วครับนางเงือก ที่แบบเราอยากมา อยู่นี่เองเกือบเลยละ โอ้โห นี่น่าจะดั้งเดิมอ่ะ ไปครับขากลับค่อยๆไปครับ เมื่อกี้เราลงตรงนี้นะ ก็เวลาวิ่งก็วิ่งสวนทางกับรถไปครับจะได้เห็น เอาว่า เนี่ยเห็นปะมีลื่นเนี่ยลื่นปึ๊ด ตรงนี้ก็ดีอันเนี้ย
หมาอยู่ตรงนู้น
นะ บรรยากาศนี้ให้เต็ม10เลยครับ ไม่ได้มาตอนกลางคืน มาตอนกลางวันก็ยังดี โอ้สีแบบ สีสุดฉาดมากเลย ยังไงให้ได้ตังค์ครับ
ได้มา20
มีคนก็ฝากไว้ให้ สุดยอดอ่ะ ไม่ได้วิ่งเสียตังค์นะวิ่งได้ตังค์ อ้าวเรากลับมาที่อ่าววงเดือนแล้วครับ
เย้
เอ๊ โอ้ย ถึงดีเว้ย
เดินเอาแล้วกันป่ะ เดินขี้เกียจแล้ว หาโอ้ไม่ร้าน
ร้านสวัสดิการอ้าวเรามาโผล่ตรงร้านสวัสดิการเนี่ย
ของอุทยานไง
จริงๆเราต้องเข้าก่อนนะตะกี้
เออก็ว่าไง
ใช่เราเลยมาแล้ว นี่เรามาเข้าตรง
เออว่ะ เมื่อกี้ยังมองทาง
ใช่มัน ไม่รู้ว่าเข้าทางไหนอ่ะ
จำไหมฮะ
นี่ครับ มาเข้าผิดทางแล้วครับมาเข้าคือเลยมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่ เรื่องระยะ
เข้า เมื่อวานก็ถ่ายไปแล้ว
ผมก็ถ่ายไปแล้ว
โผล่ตรงนี้ครับเลยครับ นึกว่าจะไม่เลยเลย ก็ว่ากันไป คิดว่าเดินคูลดาวน์
รับแดดก็ยังดีหน่อย
ใช่ ก็เดี๋ยว ไปทานอาหารเช้าได้แล้วครับ ได้เวลา ตอนแรกก็ไม่หิวนะพอจะถึงรีสอร์ทเนี่ยหิวเลย
หิว
หิวขึ้นมาในทันที
เดินได้หลายแคลอรี่
ก็ว่ากันไปได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเราไปกดตรงนู้นเลยครับได้สักกิโลเดี๋ยวไปดูโอ้ วิ่งเป็นในนี่เลยครับวิ่งเป็น10 โลเลยฮะไม่ใช่วิ่งเป็น 10K เลย เวลา <laughs> เกือบ90 นาทีอะ เน้นถ่ายรูปมากกว่าเรื่อยๆ โอ้ยสนุกสนาน
ไปหาดทรายแก้วตรงที่มีนางเงือกอะ
Morning ใช่
มีอะไรอะรูปปั้นนางเงือกอะ
7 กิโลเมตร 7 กิโลเมตร
Next Beach
Morning Chris. No more here.
กำลังงงว่าบัสสองแต่ทำไมเอาของเราขึ้นไปวะ เอากระเป๋าเราขึ้นไป นะฮะ อ่าฮะไปดูครับ มาจอถึงนี่เลยครับ ทำไมบัสสองอยู่อันนี้แต่กระเป๋าเราโดนขึ้นแบบนี้แล้วอะ อ่ะ ค่อยๆ ครับค่อยๆครับค่อยๆไป จะย้อนแสงนิดนึง อ้าวอันนี้บัตรหนึ่งฮะ
บัตรบันเทิง บันเทิงอยู่นี่
ไม่ผมไปนู่น
อ๋อ
แต่งงว่ากระเป๋าผมขึ้นไปนี่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไร
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวรอเขาไอ้นี่กันผ่าน
รีบมารีบมา งาพอแล้ว
มานี่เลยค่ะบัตร ธรรมะไปด้านนู้นเลย
Bus one right here. Bus one. มาผ่านครับ
ของมาม่า ปลากระเป๋าไหมจ้า
ไม่ครับ
เหลี่ยมถูกพี่เหลี่ยมไม่โดนแดด
ดีป่ะ ดีงามมาก
ลองเรื่องเหลี่ยมนี้ก่อน สรุปหน้าอยู่ไหนวะหน้าอยู่ฝั่งนู้น ร้อนเนี่ยเนี้ยลึก
ระวังอย่างเดียว อย่าหล่นอย่างนั้น หล่นนี่จบเลยอ่ะมาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นละ
ใจเย็นครับเดี๋ยวผมไปส่งที่รถเช็คที่รถบัสได้นะครับ
อ่า
ไปข้างๆ
อ๋อนี้เหรอครับ
ต้องไป recheck ข้างรถอีกทีนึงนะ แต่ถ้าอยากถือไปเองถือได้เลยนะครับเอาไปที่รถได้เลย
ขอบคุณครับ
เดินตามอัธยาศัยครับมีไอติมซื้อไอติมมีผลไม้ซื้อผลไม้ก็ได้ครับไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวกระเป๋าตามไปครับผม
กระเป๋า
กระเป๋าตามไป
คนเทบ้างก็ได้นะครับ5 บาท10 บาทครับ
ทัวร์บอกว่าให้ไปหาข้าวกินก่อนครับ ร้านก็อยู่ใกล้ๆท่าเรือเลยครับ ร้านภูเขาทองซีฟู้ด ส่วนร้านของฝากก็ทางนี้เลยครับโหโคตรใกล้กันเลยอ่ะ อ๋อมีร้านนวลทิพย์กับภูเขาทอง